สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเกิดเหตุยิงหลายนัดนะครับที่เวทีหาเสียงของนายโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐที่เวทีหาเสียงในเพนซิลเวเนียนะครับเบื้องต้นมีรายงานว่าอดีตประธานาธิบดีรายนี้ได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตะลึงแก่ผู้คนในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกไม่กี่เดือนก่อนศึกเลือกตั้งผู้นำสหรัฐที่กำลังจะเกิดขึ้นและเวลานี้ทางด้านอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นกลายเป็นตัวเต็งที่จะได้เป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาคนต่อไป ตามการรายงานข่าวนั้นบอกว่าบอดี้การ์ดรุดเข้าอารักขาโดนัลด์ทรัมป์ขณะที่เขามุดหลบลงใต้โพเดียมและพวกเจ้าหน้าที่ติดอาวุธเข้าประจำการตามจุดต่างๆบริเวณด้านหน้าเวทีโดนัลด์ทรัมป์นั้นชูกำปั้นเข้าใส่กองเชียร์ซ้ำๆและตะโกนออกมาก่อนจะมีกลุ่มอารักขาเข้าดำเนินการในการพาตัวนายโดนัลด์ทรัมป์กลับขึ้นรถนะครับ ตามรายงานของผู้สื่อข่าวบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดอื่นใดเพิ่มเติมไม่เป็นที่ชัดเจนว่าเขาได้รับบาดเจ็บส่วนไหนหรือว่ารุนแรงขนาดไหนในขณะที่ในภาพวิดีโอนั้นได้เห็นภาพว่าเขามีเลือดบริเวณหูด้านขวาและบริเวณใบหน้าด้านขวาอีกด้วยนอกจากนั้นยังพบเห็นบรรดาเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายติดอาวุธอยู่บนดาดฟ้าแห่งหนึ่งใกล้กับเวทีหาเสียงจุดที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นยืนอยู่หน่วยสืบราชการลับเปิดเผยว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุตามหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นพบเห็นเวทีถูกทิ้งร้างเต็มไปด้วยเก้าอี้ที่ล้มกระจัดกระจายเทปสีเหลืองของตำรวจถูกขึงล้อมรอบเวทีมีเฮลิคอปเตอร์บินวนด้านบนและพวกเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเดินตรวจสอบไปทั่วทั้งพื้นที่ดังกล่าวตัวแทนทีมหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์นั้นยังไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐซึ่งเป็นคู่แข่งในการเลือกตั้งครั้งนี้เปิดเผยว่ายังไม่ได้รับรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ยิงดังกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนขณะที่โจไบเดนนั้นเดินทางออกจากโบสถ์ในเดลาแวร์นะครับตามรายงานของผู้สื่อข่าวยังมีการรายงานเพิ่มเติมว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครจากพรรครีพับลิกันถูกล้อมรอบด้วยบอดี้การ์ดอพยพลงจากเวทีและพาขึ้นรถ SUV แล้วขับออกไปในสภาพที่มีเลือดออกบริเวณหูด้านขวาหลังจากมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดในเวทีหาเสียงที่เพนซิลเวเนียทางด้านจอห์นเยฟการจากแฟรงคลินเพนซิลเวเนียซึ่งเข้าร่วมเวทีหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเราพบเห็นคนจำนวนมากมุดลงกับพื้นดูมีท่าทีสับสนผมได้ยินเสียงปืนมันเป็นเสียงดังเหมือนกับพลุไฟหรือไม่ก็เสียงปืนสั้นขนาดเล็กนะครับในขณะที่ล่าสุดนั้นมีการออกแถลงการจากทางด้านทีมงานอารักขาของโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งในแถลงการของหน่วยอารักขาบอกว่านายโดนัลด์ทรัมป์นั้นปลอดภัยดีจากการใช้มาตรการคุ้มครองและบอกอีกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างสอบสวนจะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมให้ทราบต่อไป นี่เป็นเหตุการณ์ช็อกโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับการลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในเวทีหาเสียงซึ่งก่อนหน้านี้บรรดาผู้นำระดับโลกนั้นเนี่ยถูกลอบสังหารมาแล้วหลายรายด้วยกันอย่างเช่นก่อนหน้านี้โรเบิร์ตฟิโก้นะครับหรือว่าอดีตผู้นำของญี่ปุ่นก็เคยถูกลอบสังหารจนถึงแก่กรรมมาแล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจที่ช่องTHA Internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝาก Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ